ในข้อ 52 ครับ เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC มีมุม C เป็น 90 องศา โอเค เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ มีมุม C เป็นมุมฉากนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า จุด D กับจุด E เนี่ยเป็นจุดที่อยู่บนด้าน AB ทำให้ AD เท่ากับ DE เท่ากับ EB แสดงว่าจุด D กับจุด E เนี่ยมันจะแบ่งด้าน AB เป็น 3 ส่วนเท่าๆกันครับ ด้าน AB ถูกแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน โดยจุด D กับจุด E นะครับ ทีนี้เราก็เลยเริ่มมานึกถึงว่าถ้ามันแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันอย่างนี้ ลองนึกถึงสามเหลี่ยมคล้ายครับ ลากเส้นดิ่งๆลงมาเลยลากเส้นตั้งฉากลงมาเลยให้มันตั้งฉากกับแนวฐาน AC เนาะ ลากเส้นลงมาเลย นะครับมันย่อมจะมาแบ่ง ช่วง AC ให้เป็น3ส่วนเท่าๆกันด้วย นะครับครูก็เลยแบ่งเป็นอ่ะช่วงนี้ K ช่วงนี้อีก K ช่วงนี้อีก K แล้วก็เช่นเดียวกันช่วงความสูงตรงนี้นะครับ พอลากมาฝั่งนี้มันก็จะมาแบ่งช่วง BC ออกเป็น3ช่วงเท่าๆกัน ให้เป็นช่วงละ m ช่วงละ m ช่วงละ m เท่าๆกัน เอาจุดนี้ก่อนงงๆอะไรไหมครับ งงๆอะไรไหมครับ
ไม่งงค่ะ
นะครับ เขาให้ ขอบเขต ของมุมตรงนี้มัน เคยอธิบายไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ตัวพายนั้นน่ะ มันจะมีค่าเท่าไหร่ครับ สังเกต cos x sin x แสดงว่า x เป็นมุมใช่ป่ะ ขอบเขตตรงนี้จึงเป็นขอบเขตของมุมใช่ไหมครับ แสดงว่า พายส่วน2เนี่ยเป็นมุมนะครับ แปลว่าเจ้าพายเนี่ยพายในเวลานี้นะครับ พายไม่ใช่22ส่วน7ไม่ใช่ 3.14 อาจจะบอกว่าพายเป็น 3.14 ก็ได้นะ พายเป็น 3.14 ก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ 3.14 องศาเป็น 3.14 อะไรครับ
เรเดียนเปล่าครับ
เรเดียนใช่ นะถ้ามองในรูปองศาพายก็คือ180องศา ดังนั้นพายส่วน2 180ส่วนด้วย2ก็คือ90แปลว่าตอนนี้ขอบเขตของมุมเนี่ยกำลังบอกว่ามุม x เนี่ยนะ เป็นมุมบวกนะครับเพราะว่ามันมากกว่า0เนาะแต่น้อยกว่า90ขอบเขตของมุมตรงนี้ ถ้าแปลงเป็นองศา ซึ่งมันก็ทำให้ค่าไซน์กับค่า cos เนี่ย มีค่ามากกว่า0แต่น้อยกว่า1นะครับทั้งไซน์ทั้ง cos นะครับ นะ เพราะมันไม่นับมุม0ไม่นับมุม90เข้าไปด้วยนะครับดังนั้นค่าไซน์กับค่า cos จะไม่เป็น0จะไม่เป็น1แต่จะเป็นค่าบวกที่อยู่ระหว่าง0กับ1นะครับ เอาล่ะต่อไปนะครับ นะ เขาให้ CD เท่ากับ sin x แล้วก็ให้ CE เท่ากับ cos x เห็น2ตัวนี้ปั๊บเราเริ่มนึกถึงเอกลักษณ์อันนี้เลย sin กำลังสอง บวก cos กำลังสอง เท่ากับ1เราเริ่มนึกถึงเอกลักษณ์ตรงนี้เลย นะอ่ะเราไล่ sin x ก่อนจากรูป เขาบอกว่า CD เท่ากับ sin x CD เท่ากับ sin x จะเห็นว่า CD อาศัยรูปนี้ ด้านนอนก็คือความยาว 2K ด้านตั้งก็คือความยาว m ด้านตั้งจะเท่ากับ m ด้านนอนเป็น 2K งั้นเราเขียนสมการของ CD นะครับ sin x เท่ากับ CD sin x ก็จะเท่ากับ จาก CD เท่ากับ sin x งั้น CD ยกกำลังสองก็เท่ากับ sin x ยกกำลังสอง CD ยกกำลังสอง ก็คือ ด้านนอนก่อนเนาะ 2k ยกกำลังสองแล้วก็ด้านตั้งก็คือ m เนาะ m ยกกำลังสอง 2k ทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็น 4k กำลังสอง เก็บไว้เป็นสมการที่1ต่อไป CE เท่ากับ cos x ก็เดี๋ยวไม่ให้รูปมันตีกันแล้วกันนะครับงั้นครูเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่ให้รูปไปทับซ้อนกัน ใช้ตรงนี้แล้วกัน ด้านตั้งจะเป็น 2m นะครับด้านนอนจะเป็น k นะครับ จาก CE เท่ากับ cos x งั้น CE ยกกำลังสอง เส้นนี้ k นะครับ นะ แล้วก็นึกถึงเอกลักษณ์ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองจะเท่ากับ1เราก็เลยบอกว่าเอาสมการที่1กับสมการที่2บวกเข้าด้วยกัน มันก็จะกลายเป็น 4k กำลังสองบวกกับ 1k กำลังสอง ก็เป็น 5k กำลังสอง 1m กำลังสองกับ 4m กำลังสองบวกเข้าด้วยกัน ก็ 5m กำลังสอง ฝั่งนี้ก็เป็น sin กำลังสอง x บวก cos กำลังสอง x ก็เอกลักษณ์ได้1อันนี้ดึงตัวร่วม5ได้ เราเก็บอันนี้ไว้ก่อน k กำลังสองบวก m กำลังสองเท่ากับ1ส่วน5โจทย์ต้องการ5ส่วน6 ab ทั้งหมดกำลังสอง เรามอง ab ก่อน ab มันก็ต้องเป็น AC ab กำลังสองจะเท่ากับ ac กำลังสองบวกด้วย bc กำลังสองนะครับ AC 3K BC 3M ดึง 9 ออก K กำลังสองบวก M กำลังสองมีค่าเท่ากับ1ส่วน5ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้9ส่วน5 AB กำลังสองจะได้9ส่วน5โจทย์ให้หาค่า5ส่วน6 AB ทั้งหมดยกกำลังสองแจกกำลังสองเข้าไปก็จะเป็น25ส่วน36คูณกับ AB กำลังสองก็ได้5ส่วน4นะครับ1เศษ1ส่วน4หรือว่า 1.25 มีจุดไหนที่งงๆหรือเปล่าครับ การ์ตูนงงตรงไหนไหม
ไม่งงค่ะ